สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับทั้ง 5 ลิตรนะครับคือยี่ห้อคอนซุงรุ่น KSW-05 แล้วก็ KSOC 10 คือรุ่น 10 ลิตรนะครับก่อนอื่นเรามาดูว่าในกล่อง KSW-05 ข้างในกล่องมี product อะไรบ้างเนี่ยครับจะได้สาย cannula นะครับยาว 6 เมตรนะครับผม อันที่2นะครับจะเป็นสาย cannula ยาว 1.5 เมตรนะครับผม แล้วก็3นะครับได้ชุดพ่นยาสีส้มนะครับอย่างที่4นะครับก็จะมีกระบอกน้ำนะครับ แล้วก็สายนะครับเอาไว้เชื่อมต่อกับเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ1เส้นนะครับสายยางนะครับ ไส้กรองนะครับอย่างที่5นะครับไส้กรองครับ4อันนะครับผม ใบประกันนะครับขาดไม่ได้เลยคือใบประกันแล้วก็คู่มือนะครับมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใช้งานของเครื่องรุ่นนี้ให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะครับผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจนรุ่น KSW-05 นะครับแบรนด์คอนซุงให้ลูกค้าได้ดูนะครับก่อนอื่นนะครับ เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาเช็คดูก่อนว่าข้างหลังเครื่องนะครับมีไส้กรองแล้วหรือยังนะครับตรงนี้นะครับโรงงานจะแถมให้มา1ชิ้นนะครับผม เสียบเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้จะเป็นปุ่ม power นะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดเลยนะครับปุ่ม power เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำใส่ก่อนเลยนะครับ ในกระบอกน้ำเนี่ยเขาจะมีระดับน้ำที่เราต้องใส่นะครับเป็นช่วงนะครับมีระดับต่ำสุดกับระดับสูงสุดนะครับให้ใส่น้ำระหว่างช่วงนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำเนี่ยนะครับ สมมุติประมาณนี้แหละครับผม ก็อยู่ในช่วงนี้นะครับที่ตามขีดของกระบอกน้ำนะครับ แล้วก็มาเสียบตรงนี้นะครับ เสียบตรงนี้นะครับด้านบนนี้จะมีเกลียวนะครับก็จะมีท่อตรงนี้นะครับที่ท่อแถมให้มานะครับ ท่อตรงนี้ก็เอาไว้เสียบบริเวณนี้นะครับ ก็หมุนให้แน่นเลยนะครับ พอหมุนให้แน่นแล้วก็ตรงปลายนะครับก็เสียบบริเวณจะมี ตัวหนังสือเขียนว่าออกซิเจนนะครับให้เสียบไปเลยครับ นี่นะครับเสียบเรียบร้อยแล้ว ด้านปลายของกระบอกน้ำตรงนี้นะครับจะเป็นช่องที่เสียบสายแคนดูล่านะครับสมมุติว่าผมเลือกใช้ความยาวอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับ แนะนำนะครับมันจะมีโค้งแบบนี้นะครับโค้งแบบนี้ให้แหย่เข้าไปในรูจมูกนะครับผม ประมาณนี้นะครับโค้งแบบนี้ ใส่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็เสียบตรงนี้เข้าเลยนะครับ เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่แน่นๆเลยนะครับผม สมมติแน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูให้ผู้ชมดูอีกด้านนึงนะครับพอเรา ใส่สายยางเรียบร้อยแล้วเราก็ต่อประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอนะครับจะมีสัญลักษณ์ต่างๆนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นหมายความว่าไฟเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องพร้อมผลิตออกซิเจนนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยเครื่องหมายตกใจแล้วก็มีสามเหลี่ยมครอบนี่ก็คือมันก็จะมีปัญหา error กรณีที่ใช้เครื่องไปนานๆเช่นอุณหภูมิสูงความดันสูงหรือ การผลิตออกซิเจนที่ต่ำลงนะครับ ก็จะมีไฟสีเหลืองขึ้นมาตรงนี้ ก็จะมีโค้ดแสดงบนหน้าจอตรงหัวมุมตรงนี้นะครับ ตรงเวลารวมนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นรูประฆังนี่หมายความว่าถ้าไฟตกนะครับ หรือกำลังไฟไม่พอก็จะมีไฟสีแดงขึ้นมากระพริบพร้อมมีเสียงเตือนนะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นปุ่ม power นะครับ ปุ่มเปิดอีกปุ่มหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากด้านหลังนะครับ ถ้าผมกดเปิดปุ๊บ มันก็จะผลิตออกซิเจนได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ความดังเสียงก็ไม่ดังนะครับผม ประมาณนี้นะครับความดังของเครื่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นวาล์วนะครับผม วาล์วตรงนี้เอาไว้ปรับระดับความแรงของออกซิเจนที่ออกมาจากเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้งานทั้งหมดให้ลูกค้าดูเลยนะครับผม กดปุ่มนะครับ เปิดเลยนะครับ พอกดปุ่มเปิดนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะแสดงระดับออกซิเจน ความอิ่มตัวของออกซิเจนที่ออกมาจากเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ real time เลยนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เครื่องผลิตออกซิเจนที่ดีก็ควรอยู่ที่มากกว่า 90% ขึ้นไปนะครับผม ถัดมานะครับจะเป็นอัตราการไหลของออกซิเจนนะครับต่อนาทีนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับได้ด้วยบริเวณตรงวาล์วตรงนี้นะครับ เนี่ยครับถ้าผมปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงแล้วก็หมุนได้นะครับ พร้อมเสียงนะครับ ผมจะปรับที่ 5 ลิตรต่อนาทีนะครับผม ถัดมานะครับจะเป็นเวลานะครับ ซึ่งเวลาตรงนี้ก็คือเวลาย้อนหลังนะครับ หรือเวลาที่เราต้องการใช้งานเนี่ยครับ ผมจะเพิ่มเวลานะครับ เป็น 1 ชั่วโมงเนี่ยครับ หรือ 2 ชั่วโมงนะครับ หรือ 1 ชั่วโมงครึ่ง หรือ 2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวก พอเราพอใจที่ระดับชั่วโมงนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ นาฬิกาตรงนี้ก็จะเป็นนาฬิกานับย้อนหลังลงมาเรื่อยๆนะครับ พอถึงครบ 2 ชั่วโมงเครื่องก็จะหยุดการทำงานนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น Total Time ก็คือเวลารวมของการใช้งานของเครื่องผลิตรุ่นนี้นะครับ เครื่องผลิตรุ่นนี้จะอายุการใช้งานอยู่ที่ 10,000 ชั่วโมงนะครับผม ที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้เสียงเบามากนะครับ ไม่ดังนะครับ ไม่รบกวนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการพ่นยาให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ว่าการพ่นยาถ้าใช้ด้วยเครื่องนี้จะทำอย่างไรนะครับ หลังจากที่ลูกค้าซื้อไปนะครับ ชุดหน้ากากนะครับพ่นยานะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ ชุดหน้ากากแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ เอาไว้แบบกรณีที่สูดอากาศจากบริเวณปากนะครับ ทางปากนะครับผม แล้วก็มีสายนะครับ แล้วก็มีหน้ากาก2ไซส์นะครับผม แล้วก็มีสาย นะครับ ให้ผูกให้เรียบร้อยนะครับถ้ากรณีที่ลูกค้าต้องการสายผูก เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการพ่นยานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เนี่ยครับ เราก็เปิดตรงนี้นะครับ จะมีปุ่ม จะมีตัวอักษรเขียนว่า Atomizer นะครับ แล้วก็หมุนออกมาเลยนะครับ ก็จะมี ลมออกมานะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ ลูกค้าต้องปรับปุ่มวาล์วตรงนี้นะครับผม ให้เหลือให้น้อยที่สุดเลยนะครับ ให้แรงดันอัตราการไหลอยู่ที่0นะครับ อยู่ด้านหน้าให้น้อยที่สุดนะครับ อันนี้ผมปรับน้อยที่สุดแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็สมมติว่าตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ฝาตรงนี้จะมีระดับนะครับ ระดับขีด ถ้าคุณหมอแนะนำให้คนไข้ใส่ยา อันนี้สมมติว่าตรงนี้เป็นยานะครับ ยาพ่นนะครับ ก็เทยาเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราพร้อม สายด้านใดด้านหนึ่งนะครับเสียบตรงนี้เลยนะครับผม เสียบเข้าไปเลย นะครับ ด้านหนึ่งนะครับผมอีกด้านหนึ่งเลยนะครับพอใส่เข้าไปปุ๊บนะครับจะเห็นว่าจะมีละอองออกมานะครับนี่ครับ ก็ จะใช้งานก็อันนี้เลยครับ งับตรงนี้สูดได้เลยนะครับกรณีที่ต้องการสูดทางปากนะครับหรือถ้าไม่อยากสูดทางปากนะครับก็เอาตรงนี้ออกนะครับ ใช้ครอบ มัดหัวท้ายตรงนี้นะครับก็คล้องจมูกได้เลยนะครับ ครับผมอันนี้คือสาธิต การใช้เครื่องพ่นยานะครับ ถ้ายาหมดเรียบร้อยแล้วลูกค้าก็เก็บได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะปิดก่อนนะครับปิดข้างหน้านะครับ ข้อแนะนำนะครับผมในส่วนของข้อแนะนำนะครับ ไส้กรองนะครับเราจะแถมให้คนไข้นะครับหรือผู้ใช้นะครับด้วยกัน4อันนะครับแล้วก็ในเครื่องอีก1อันนะครับให้เปลี่ยนทุก3เดือนนะครับแล้วระหว่างการใช้งานนะครับจะมีระดับน้ำนะครับตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้จะเป็นระดับต่ำสุดด้านบนก็จะเป็นระดับสูงสุดนะครับให้ผู้ใช้นะครับหรือว่าคนไข้นะครับดูด้วยนะครับว่าน้ำจะห้ามต่ำกว่าระดับที่ต่ำสุดนะครับ เครื่องนะครับเครื่อง KSW-05 น้ำหนักเพียงนะครับ18 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะล้อทุกล้อนะครับจะมีตัวล็อกให้ลูกค้าได้ล็อกค้างได้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้รับชมการประกอบและการใช้งานของเครื่องผลิตออกซิเจน KSW-05 นะครับหากลูกค้าหรือว่าผู้ชมท่านไหนสนใจก็ inbox มาตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ